เวลาเรา ไปบ้านใครเนี่ย ถ้าเกิดบ้านนั้นเขาเลี้ยงหมาเอาไว้ พอหมาเห็นเราเนี่ยก็จะเห่าเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วบางตัวก็เห่าดังด้วย เห่าไม่หยุดนะ เวลาเราเจอหมาเห่าเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าหมานี่เขา คงจะเห่าไล่เรา เพราะว่าเรา เข้าไปยุ่มย่ามในอาณาเขตของเขา มันจะรู้สึกว่าหมาเนี่ยมันคุกคามเรา อาจจะรู้สึกไม่พอใจหมาตัวนั้นด้วยซ้ำ ที่จริงเวลาหมาเห่าเนี่ย เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคนที่อยู่ข้างหน้าเขานะ แต่ที่เห่าเนี่ยเพื่อส่งสัญญาณให้กับ เจ้าของที่อยู่ข้างหลังหรืออยู่ในบ้าน ส่งสัญญาณว่ามีคนมา หรือว่ามี เหตุที่ไม่ปกติหน้าบ้าน แล้วพอหมาเนี่ยเขารู้ว่า คนที่มาเยี่ยมเนี่ยนะ เป็นมิตรหรือว่าเป็นคนรู้จัก เขาก็จะ กระดิกหางเปลี่ยนท่าทีทันทีเลย จริงๆไม่ใช่เฉพาะคนที่มาเยี่ยมนะบางทีเจ้าของบ้านเนี่ย มาถึงเนี่ย หมาจะเห่าไปก่อนแล้ว นะก็อย่างที่บอกนะเขาก็ไม่ได้ ตั้งใจเห่าเพื่อเล่าเพื่อไล่ คนที่อยู่ข้างหน้า หรือประสงค์ร้ายแต่เขาต้องการ ส่งสัญญาณนะไปบอกคนที่อยู่ในบ้าน ว่ามีคนมามีคนมา แล้วพอรู้ว่าเป็นเจ้านายก็จะกระดิกหางเลย แต่ส่วนใหญ่ คนเราไม่ค่อย เข้าใจความหมาย ของ เสียงหมาเห่านะ ไปเข้าใจว่าเนี่ยเขากำลังเห่าเรา ก็เลยอาจจะแสดงทีท่าไม่พอใจอาจจะเอา แสดงทีท่าเอาไม้ขว้างเอาก้อนหินขว้าง เพื่อให้หมามันหยุดเห่า แต่หมาก็ยังเห่าอยู่นั่นแหละ เพราะเขาไม่ได้เห่าไล่เราเขาเห่าเพื่อ บอกเจ้าของบ้าน ที่บ้านกุดงวงเนี่ยเวลาเราไปบิณฑบาตเนี่ย พอเลี้ยวโค้ง ก็เจอหมาตัวหนึ่งนะ อยู่หน้าบ้าน อยู่ไม่ไกลจากบ้านของตัวเองเท่าไหร่ประมาณสามสิบเมตร มันชื่อกะทิ พอกะทิเห็นพระมันจะเห่าเลยเห่าเห่าเห่า แล้วเป็นอย่างนี้ทุกวัน ทั้งที่ น่าจะจำกลิ่น ของพวกเราได้นะว่าพวกเรานี่ มาเป็นมิตรไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรแต่มันก็เห่าอยู่นั่นแหละ เห่าอย่างเอาจริงเอาจังมาก คนที่ไม่เข้าใจก็คิดว่ากะทิเนี่ยมัน ไม่เป็นมิตรกับพระที่มาบิณฑบาต ที่จริงไม่ใช่นะ กะทิเห่าเนี่ยเพื่อจะส่งสัญญาณไปบอกเจ้าของ เพราะเจ้าของเนี่ยแกชอบใส่บาตรทุกเช้า พอเจ้าของรู้ว่าพอเจ้าของได้ยินเสียงหมาเห่าเสียงกะทิเห่าเนี่ย เจ้าของก็มารอแล้วหน้าบ้านเพื่อรอใส่บาตร พอพระมาถึงหน้าบ้านของกะทิ กะทิก็หยุดเห่าแล้วเพราะว่า เห็นเจ้าของนี่ เตรียมพร้อมจะใส่บาตร คราวนี้คนไม่เข้าใจเนี่ยก็ ไปนึกว่าเนี่ยกะทิ มันไม่รู้จักจำสักที พระมาทุกวันทุกวันก็ยังเห่าอยู่นั่นแหละ ไม่รู้สึกเป็นมิตรกับพระที่จริงไม่ใช่เลย ไอ้เสียงเห่าของกะทิก็คือ จุดมุ่งหมายคือบอก เจ้าของ ว่าพระมาแล้วนะ ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยก็ เอ็นดูกะทิเลยนะความรู้สึกก็จะเปลี่ยนไป มี เด็กคนหนึ่งนะ อายุประมาณสักหกเจ็ดขวบ พอ เรียนหนังสือเสร็จกลับมาที่บ้านเนี่ย แทนที่แกทำการบ้านนะ ก็อาจจะ ทำการบ้านสักนิดหน่อย เสร็จแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเปิดโทรทัศน์นะ เพราะว่าที่บ้านนี่ไม่มีใครเลยไม่มีผู้ใหญ่เลย เด็กเนี่ย ก็ชอบดูโทรทัศน์อยู่แล้วนะ นี่สมัยก่อนที่จะมีโทรศัพท์มือถือ เด็กแทนที่จะทำการบ้านก็เปิดโทรเปิดโทรทัศน์ดูการ์ตูน ในห้องนั้นก็มีหมาตัวหนึ่งนะ ตัวใหญ่ด้วย มันก็คอยป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆกับเด็กคนนั้น แล้วผ่านไปสักพักเนี่ยมันก็จะนอน นะหูก็คงฟังเสียงโทรทัศน์ไปด้วย แต่สักพักเนี่ยมันจะลุกขึ้นมา แล้วมันก็เห่านะ มันมองไปที่ประตูบ้านมองไปที่หน้าบ้านก็เห่าเห่า แปลว่าอะไรแปลว่ามีคนมา แต่สักพักเนี่ย มันก็รู้ว่าเป็นใครนะ คือ เจ้าของบ้านหรือพ่อของเด็กนั่นแหละ มันรู้ก่อนที่ พ่อของเด็กเนี่ย จะเปิดประตูเข้ามา เนี่ยมันคงได้กลิ่นนะมันก็รู้แล้ว มันก็หยุดเห่านะ แต่มันไม่ทำแค่นั้นนะ มันก็เดินไปที่โต๊ะของเด็ก แล้วก็เอาตีนเนี่ย หรือเท้าเนี่ยข้างขวาเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะ เพื่ออะไรเพื่อส่งสัญญาณให้เด็กรู้ว่า พ่อ ของหนูมาแล้วนะ เท่านั้นแหละเด็กเนี่ย ปิดโทรทัศน์ทันทีเลย แล้วก็เอา การบ้านมาทำ ก็พอดีนะ พ่อเปิดประตูเข้ามาเห็นลูกทำการบ้านโอ้โหพ่อก็ยิ้มเลยลูกเราขยัน อันนี้เป็นเพราะ หมานี่ช่วยไว้นะ ช่วยข้อแรกคือช่วยบอกเด็กว่ามีคนมาที่บ้าน แล้วข้อที่สองคือช่วยบอกเด็กว่าพ่อมาแล้วนะ ไอ้ตอนที่บอกมีคนมาที่บ้านเนี่ยหมาก็ ส่งสัญญาณด้วยการเห่า แต่พอรู้ว่า คนที่มานี่คือพ่อ นะ ก็ส่งสัญญาณให้เด็กเลยนะว่า พ่อมาแล้วเด็กก็รู้เลยนะ ว่า ต้องปิดโทรทัศน์แล้วล่ะ แล้วก็เอาการบ้านมาทำ ก็น่าสนใจนะว่าเด็กเนี่ยหมาเนี่ยมันรู้ได้ยังไงนะ ว่าเวลาพ่อมาเนี่ย ถ้าหากว่า เอาเท้ามาวางบนโต๊ะเนี่ย เด็กก็จะ เปลี่ยนมาเป็นขมีขมันทำการบ้าน ไอ้เป็นเพราะว่า หมานี่เคยเห็นนะ เคยเห็นพ่อเนี่ยเวลา เปิดประตูเข้ามาเห็นลูกสาวเนี่ยกำลังดูโทรทัศน์พ่อก็คงว่าลูก หมาคงเห็นนะนะว่า เจ้านายน้อยของเราถูกว่า เพราะว่า ดูโทรทัศน์แทนที่จะทำการบ้าน ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็อยากช่วยเจ้านายน้อยนะไม่อยากให้เจ้านายน้อยเนี่ยถูกว่า เพราะหมานี่ก็มีน้ำใจนะรักเจ้านายน้อย ไม่อยากให้เจ้านายน้อยถูกพ่อว่าก็ จึงทำการส่งสัญญาณ ให้เจ้านายน้อยรู้ว่าเนี่ย พ่อเธอมาแล้วนะพ่อหนูมาแล้วนะ รีบปิดโทรทัศน์เร็วนะ ทำการบ้านซะ ไม่งั้นเดี๋ยวหนูโดนพ่อว่านะ มันคงอยากจะบอกเนี่ย แล้วเด็กเนี่ยเขาก็รู้นะรู้สัญญาณของหมา ทั้งทั้งที่ ไม่ได้พูดภาษาเดียวกันแต่รู้จากอากัปกิริยา พอรู้ว่าเนี่ย พอเห็นอากัปกิริยาของหมานี่ก็รู้แล้ว ต้องปิดโทรทัศน์แล้ว แล้วก็เอาการบ้านมาทำ อันนี้มันก็ สัตว์นี่มันก็มี มีวิธีการส่งสัญญาณ แต่ว่าบางทีคนเราไม่เข้าใจ เราเข้าใจผิดๆนะก็เลยเลยทำให้มีปัญหาได้ แต่ถ้าเราเข้าใจถูกนะ ปัญหาก็จะน้อยลง คนเราเนี่ย ก็ มีการส่งสัญญาณ นะ อาจจะโดยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้คนอื่นได้รับรู้นะ ถ้าว่าคนอื่นเนี่ย ตีความสัญญาณผิดก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ แต่ถ้าตีความสัญญาณถูกมันก็ช่วยได้เยอะนะ อย่างมีจิตอาสาคนหนึ่งเนี่ยแกไปเยี่ยม คนชรา คุณยายคนหนึ่งที่บ้านพักคนชรา คุณยายคนนี้เนี่ย แกจะเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยดีระยะหลังกระฟัดกระเฟียด ว่าคนนั้นที ด่าคนนี้ที ใครๆก็ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้นะ ไม่เข้าใจแกเป็นอะไร จิตอาสาคนเนี้ย แกมาเยี่ยมคุณยายคงจะเยี่ยมคนอื่นได้แหละแล้วก็มาเยี่ยมคุณยายคนนี้ แกก็เห็นอาการของคุณยายนะก็ฟัดกระเฟียดอารมณ์ไม่ดีเลย แต่แกก็ไม่สนใจ แล้วก่อนที่แกจะกลับนี่แกก็จะกอดขอกอดยาย นะ ยายก็ให้กอดนะแล้วก็กอดกลับแต่กอดแบบไม่ค่อยเต็มใจ กอดแบบไม่ค่อยเต็มไม้เต็มมือนะ จิตอาสาก็รู้ว่าสงสัยยายเนี่ยคงจะมีอะไรอยู่ในใจนะ ไม่พอใจฉันหรือเปล่า แต่ว่าแกก็ไม่ได้คิดอะไรนะยังไม่สรุป พอกอดเสร็จแกก็บอกคุณยายว่า กอดยายเนี่ยเหมือนกับได้กอด ยายของหนูที่จากไป แล้วก็ถามต่อไปว่าเนี่ยคุณยายเคยกอดใครไหม แกตอบว่าเคยกอดลูกชาย แล้วก็เล่าว่าลูกชายเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ประสบอุบัติเหตุ กลายเป็นคนพิการ แล้วก็รักษาตัวอยู่สถาบันคุ้มครองคนพิการ แต่ก่อนลูกชายก็ส่งข่าว มาเป็นประจำ ทางโทรศัพท์ แต่ระยะหลังลูกชายก็หายไปเลย แกเป็นทุกข์มากเลยแล้วแกก็เครียด จิตอาสาก็เลยพอจะเดาได้ว่าที่แกกระฟัดกระเฟียดว่าคนโน้นทีคนนี้ทีใครมากอดก็ไม่กอดด้วยความเต็มใจเนี่ย จริงๆเนี่ยแกก็ไม่ได้โกรธใครเป็นพิเศษ หรือเฉพาะเจาะจงใครนะ หรือว่าไม่ได้เป็นมิตรกับใคร แต่แกมีความทุกข์ใจ ทุกเรื่องลูกชาย จิตอาสาก็เลย ไปตามเลยนะว่าลูกชายแกเป็นอย่างไรนะ อยู่ที่พระประแดงสถานฟื้นฟู สถานคุ้มครองและฟื้นฟูผู้พิการที่พระประแดง ก็ทราบความว่าลูกชายยังอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยขาดการติดต่อ จิตอาสาก็เลยมาบอกคุณยายนะ คุณยายพอรู้ว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่นะ โหแกอารมณ์ดีเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยที่เคยหงุดหงิดหัวเสียกระฟัดกระเฟียดเปลี่ยนไปเลย แล้วตอนหลังเนี่ยก็ จิตอาสายังทำมากกว่านั้นนะก็คือ เป็นตัวกลาง ให้ ลูกชายได้โทรศัพท์คุยกับคุณยายผู้เป็นแม่ แล้วคุณยายยังมีความสุขเพิ่มขึ้นเยอะเลย ก็เป็นว่าที่เคยหงุดหงิดหัวเสียตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วอารมณ์ดีแล้ว คนทั่วไปในเวลาเจอคุณยายหงุดหงิดหัวเสียเนี่ยก็เข้าใจว่าเนี่ย คุณยายไม่พอใจเรา เสร็จแล้วก็จะเลยคิดไปแล้วนี่เราอุตส่าห์มาเยี่ยมอุตส่าห์มาพูดดีด้วย กอดก็กอดแล้วยังก็ยังทำอย่างนี้กับเรา ถ้าคิดแบบนี้เข้าเกิดความรู้สึกแย่ขึ้นมาเลยนะเกิดความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ กับคุณยาย คุณยายพอเจออารมณ์ลบจากคนที่มาเยี่ยมหรือจากเจ้าหน้าที่ ก็ยิ่งเกิดความรู้สึกลบเข้าไปใหญ่ แต่จิตอาสาคนนี้แกดีนะแกรู้ว่าเนี่ย แก แกเดาว่าเนี่ยคุณยายที่เป็นอย่างเนี้ย เพราะว่า มีความทุกข์ ไม่ใช่ไม่พอใจใครแต่มีความทุกข์เรื่องอื่น พอสืบสาวราวเรื่องรู้ความจริงเข้าออกแกก็ช่วย ทำให้คุณยายสบายใจ บ่อยครั้งเนี่ยเวลาเราเจอใครที่เขา หน้าบูดหน้าบึ้งกับเรา เรามักจะไปคิดว่าเนี่ยสงสัยเขาไม่พอใจเรา แต่จริงอาการหน้าบูดหน้าบึ้งเป็นสัญญาณ ว่าเจ้าตัวกำลังมีความทุกข์อะไรสักอย่าง อาจจะไม่เกี่ยวกับเราเลยนะอาจจะเกี่ยวกับ คนที่เขารัก เช่นเวลาเราเจอเพื่อนร่วมงาน โวยวายใส่ ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยก็ไปคิดว่าเนี่ยเขาไม่พอใจเรา แล้วเราก็จะเลยอารมณ์โกรธใส่เขา แต่จริงไอ้การโวยวายใส่เนี่ยมันเป็นสัญญาณนะ ไม่ใช่สัญญาณว่าเขาไม่พอใจเราแต่เป็นสัญญาณว่า เขากำลังมีความทุกข์บางอย่าง อาจจะกำลังเครียดเรื่องลูก ลูกติดยา หรือว่าลูกติดการพนัน หรือว่าลูกคบเพื่อนไม่ดีหรือว่าพ่อป่วย พอมีอะไรมากระทบ ระหว่างที่พูดคุยกับเรา เขาก็เลยโวยวายใส่ แต่ไม่ใช่เพราะ เขาไม่พอใจเราแต่เพราะเขามีความเครียดความกดดันเรื่องอื่น บางทีเจอเขาทักทายเขาเขาไม่ตอบ เขาไม่ตอบเลย เจอแบบนี้เราก็อดไม่ได้จะคิดนะเขาไม่พอใจเราหรือเปล่า เมื่อวานนี้เราแนะนำเขา เรื่องงานเรื่องการเขาก็เลยไม่พอใจเรามั่ง เช้านี้เราเจอเขาเราทักเขาก็ไม่ตอบ จริงๆที่เขาไม่ตอบเนี่ยเป็นเพราะเขายังกำลังกังวลเรื่องอื่น อาจกังวลว่าเนี่ย ไม่รู้จะโดนเจ้านายไล่ออกหรือเปล่า หรือว่าพ่อแม่ ป่วยเมื่อเช้านี่อาการจะหนักไหม พอใจมันคิดกังวล เรื่องนี้เข้าก็เลยไม่ไปรับรู้นะว่า ใครพูดด้วย เพื่อนทักก็ไม่ทักตอบ อาการที่ไม่ทักตอบเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณแสดงว่าเขากำลังมีความทุกข์บางอย่าง เหมือนกับที่คุณยายเนี่ยแกก็ฟัดก็เฟียด นะว่าคนโน้นทีว่าคนนี้ทีเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณว่าแก กำลังกลุ้มเรื่องลูกกำลังวิตกเรื่องลูก คนเราเนี่ยเวลาเจอเวลาเกี่ยวข้องกันเนี่ย ถ้าเราจับสัญญาณไม่ถูกตีความผิดนะเราก็อาจจะเกิด ความทุกข์ ทุกข์ที่เขาไม่พอใจเรา พยายามควานหาว่าเขาไม่พอใจเรื่องอะไรบางทีก็ คิดเป็นตุเป็นตะเลยเพราะเรื่องนี้แหละ แล้วเราก็เลยโมโหเนี่ยแค่นี้เองทำไม ฉันแค่แนะนำเธอดีๆด้วยความหวังดีทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ พูดกับฉันอย่างนี้มึนตึงกับฉันอย่างนี้ก็เลย ตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่เป็นลบใส่กัน สุดท้ายก็เลยเกิดความร้าวฉานขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะคนที่ เจออารมณ์ที่มาคุ จากใครบางคน ซึ่ง อาจจะมีเหตุมาจาก เรื่องอื่นนะที่ไม่เกี่ยวกับ คนที่เขากำลังพูดคุยหรือเกี่ยวข้องด้วยเลยเนี่ย บางทีเจ้าตัวเองก็ไม่รู้นะ เจ้าตัวก็ไม่รู้ พ่อแม่ คุยกับลูก หรือลูกมาคุยให้พ่อแม่ฟัง เล่าเรื่อง ส่วนตัวเรื่องการเรียน จู่ๆเนี่ย พ่อแม่ก็เกิดหัวเสียขึ้นมา ว่าลูก ลูกตกใจเลย พ่อแม่ก็ตกใจว่าเราหลุดปากไปว่าลูกได้ยังไง บางทีเจ้าตัวก็ไม่รู้นะว่าทำอย่างนี้ไปได้ยังไง เพราะผู้เพราะลูกเนี่ยก็พูดนิดเดียว นะแค่ไม่พอใจ แค่กระทบนิดเดียวฉัน เกิดหัวเสียขึ้นมาทันที ที่จริงไอ้การการหัวเสียนี่ก็เป็นสัญญาณบอกเจ้าตัวนะว่า กำลังมีความทุกข์บางอย่างกำลังมีความเครียดบางอย่าง ถ้าคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเริ่มคิดแล้ว มันกำลังบอกอะไรฉันนะไอ้อาการแบบนี้ เพราะว่าลูกก็ไม่พูดอะไรที่รุนแรง แล้วทำไมถึงจึงโกรธใส่ลูก ไอ้ความโกรธ ที่ระบายใส่ลูกเนี่ยหรือสาดใส่ลูกเนี่ยมัน มันอาจจะเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเจ้าตัวเนี่ยลองพิจารณาดูก็จะพบว่าโอ้เป็นเพราะว่า กำลังเครียดเรื่องงานนะ เครียดสะสมเรื่องงาน มาเป็นอาทิตย์แล้วแล้วก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน พอความเครียดมัน สะสมมากๆเข้า มีอะไรมากระทบเบาๆมันก็ระเบิดนะ เหมือนลูกโป่งที่มัน ถ้ามันมีอากาศอัดแน่นเนี่ย แค่ปลายหญ้า ปลาย ปลายหญ้าหรือใบหญ้าเนี่ย จิ้มเข้าไปมันก็แตก แล้วคนเราเนี่ยถามว่าเราหมั่นสังเกตเนี่ยไอ้การกระทำของเราบางอย่างเนี่ย มันเป็นสัญญาณบอกบอกว่า เราต้อง ทำอะไรจัดการกับตัวเราเองแล้ว เช่นในกรณีของพ่อที่ โวยวายใส่ลูกทั้งที่ลูกก็ไม่ได้พูดอะไรมากเนี่ย มันแสดงว่า เจ้าตัวเนี่ย กำลังจะเสียศูนย์แล้ว ทำงานหนัก พักน้อย สะสมความเครียด ถ้าหากว่ารู้จักพิจารณานะ ก็จะตระหนักว่าเนี่ยนี่คือสัญญาณบอกว่าเราต้องพักแล้ว ไม่ใช่แค่พักกายแต่พักใจด้วย หายต้องไป สงบสติอารมณ์หายต้องไป เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหายต้องไปฝึกจิต พักใจ ซึ่งถ้าทำงั้นเนี่ยมันก็จะช่วยได้นะ เพราะว่า ร่างกายหรือจิตใจเนี่ย บางครั้งเขาก็ส่งสัญญาณ มาให้ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราไม่เก็ตนะ เราเมินเฉย ก็แปลว่าการเยียวยาการรักษา มันไม่เกิดขึ้นการพักไม่เกิดขึ้น ถึงเวลา สะสมหนักๆเข้าบางทีระเบิดเลยนะ เช่นระเบิดใส่ลูกเนี่ยหรือบางทีระเบิดยิ่งกว่านั้น นั่นคนเราบางทีก็ต้องรู้จักนะ รู้จักจับสัญญาณ ที่ กายและใจมันบอกเรา เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติกับตัวเองอย่างถูกต้อง แทนที่จะมาหัวเสียหรือแทนที่จะมาโทษตัวเองทำไมเราแย่แบบนี้ ลูกพูดนิดเดียว ลูกไม่ได้ทำอะไรเลยเรากลับระบายใส่ เสร็จแล้วก็ยิ่งเครียดหนักเข้าไปสะสมความเครียดหนักเข้าไป ทำให้พร้อมจะระเบิดได้อีก กับคนอื่น กับคนรถกับเจ้ากับเจ้านายกับลูกน้อง กับเพื่อนร่วมงานก็ได้ แต่ถ้าว่า ตีความสัญญาณถูกนะว่าเนี่ย มันแสดงว่าเรา กำลังจะแย่แล้ว กำลังจะเสียศูนย์แล้ว กำลังจะหมดไฟแล้ว ก็ ต้องพักแล้ว หรือว่าให้มาเยียวยาจิตใจตัวเอง บางคนไม่รู้นะก็ทำงานหนักตะบี้ตะบันทำอีก คิดว่ายังยังสู้ไม่พอ ยังทำงานไม่พอ ยังเพียรพยายามไม่พอ ทำให้ความเครียดสะสมหนักๆเข้า บางคนเนี่ยถึงกับสติแตกนะระเบิดเลยนะ หรือว่าหนักกว่านั้นคือทำร้ายตัวเอง ในการที่เราจับสัญญาณ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจากคนอื่น นะแล้วเราตีความถูก นะ เวลาเขาโวยวายใส่เราก็อย่าเพิ่งไปตีความว่าเขาไม่พอใจเรา เป็นเพราะว่าเขากำลังมีความเครียดบางอย่าง ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเลยอย่างคุณยายเนี่ย แกโวยวายใส่จิตอาสาแกโวยวายใส่เจ้าหน้าที่ ที่จริงไม่ได้ มีเรื่องอะไรไม่พอใจคนเหล่านั้นเลย แต่แกเครียดเรื่องลูกวิตกกังวลเรื่องลูก ถ้าตีความสัญญาณผิด มันก็ทำให้ปัญหาหนักขึ้น ความสัมพันธ์แย่ลง แต่ถ้าตีความถูกเราก็สามารถช่วยเขาได้นะเราเองก็ไม่ทุกข์ ไม่ถือสายายจะว่างก็ไม่ถือสา และแถมเรายังสามารถช่วยยายได้นะอย่างที่จิตอาสาเขา เขาช่วยยายให้กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสได้ใหม่ เพราะว่ารู้ว่ายายเป็นทุกข์เครียดเรื่องลูก กับเพื่อนร่วมงานเราก็เหมือนกันนะเวลาเขาโวยวายใส่เราก็จะไป ไปไปคิดว่าเขา ไม่พอใจอะไรเรา แต่อาจจะอาจจะเป็นอาการที่สะท้อนมาจากความเครียด ในเรื่องส่วนตัวความทุกข์เรื่องส่วนตัว อันนี้คือสัญญาณเหมือนกันนะที่เราต้องตีความให้ถูก ถ้าเราตีความไม่ถูกก็เกิดปัญหา หรือเจ้าตัวเองเนี่ยก็ต้องตีความ หรือรู้จักดัก นะดักฟังสัญญาณที่ตัวเองได้แสดงออกมา เพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าเราตีความผิด นะก็ทำให้ปัญหามันสะสมหมักหมม จนกระทั่งระเบิดออกมา กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเสียหายมากมาย แต่ถ้าจับสัญญาณถูกเราก็สามารถจะ หาทางแก้ไขได้ เช่นพักผ่อน หรือว่า มาเยียวยาจิตใจมาฝึกสติมาพักใจ จึงร่างกายของเราจิตใจเรามันส่งสัญญาณอยู่เสมอ นะ แต่เป็นเพราะเราไม่ใส่ใจหรือเราตีความผิดนะมันก็เลย ทำให้ปัญหามันสะสมหมักหมมมากขึ้น และสัญญาณก็มีอยู่รอบตัวนะกับคนอื่นด้วยจากคนอื่นด้วย ตีความไม่ถูก ก็เหมือนกับหมาเนี่ยนะมันเห่าใส่เรามันไม่ใช่ว่ามันไม่ชอบเรา แต่มันกำลังส่งสัญญาณไปให้ เจ้านายที่อยู่ข้างหลังอยู่ในบ้านว่ามีคนมา ถ้าเราตีความสัญญาณของหมาผิดเราก็เกลียดหมาบางทีเอาก้อนหินขว้างหมาอีก ก็กลายเป็น เรื่องบาดหมางกัน เจ้าของหมาก็ไม่ชอบเราไอ้หมายิ่งเกลียดเราก็ไปใหญ่เวลาเรา ไปบ้านใครเนี่ย ถ้าเกิดบ้านนั้นเขาเลี้ยงหมาเอาไว้ พอหมาเห็นเราเนี่ยก็จะเห่าเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วบางตัวก็เห่าดังด้วย เห่าไม่หยุดนะ เวลาเราเจอหมาเห่าเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าหมานี่เขา คงจะเห่าไล่เรา เพราะว่าเรา เข้าไปยุ่มย่ามในอาณาเขตของเขา มันจะรู้สึกว่าหมานี่มันคุกคามเรา